สวัสดีค่ะ ช่วงกินเที่ยวกับป้าเล็กนะคะ คลิปนี้ป้าเล็กก็พามาเดินถนนคนเดินสูงเนินนะคะ สูงเนินโคราชจ้า มีทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนนะคะ พอดีเมื่อวานนี้นะคะ ฝนตกแม่ค้าเขาก็เลยไม่ได้ขายของเนาะ วันนี้ก็มาซ้ำอีกหนึ่งวันนะคะ เท่ากับเดือนนี้นะคะมีสองวันค่ะ มีวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์นะคะ ถนนคนเดินสูงเนินค่ะ ทุกศุกร์สุดท้ายของเดือนนะคะ ใครที่อยากมาเดินเนาะมาหาของกินอร่อยๆนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ มาได้นะคะที่สูงเนินนะคะ อยู่ตรงหน้าไปรษณีย์สูงเนินเลยค่ะ ถนนคนเดินสูงเนินโคราชจ้า มาอุดหนุนแม่ค้ากันได้นะคะ แม่ค้าที่นี่น่ารักทุกคนค่ะ
ทาโกยากินะคะ ขายประจำอยู่ที่สีคิ้วถนนคนเดินสีคิ้วบึงนะคะ แล้วก็ประจำที่นี่ทุกๆสิ้นเดือนค่ะ
ยอดขายวันนี้
ยอดขายวันนี้ก็บริจาคให้กับน้องๆทหารที่อยู่ตามชายแดน
โอเค ขอบคุณค่ะ กำลังสวย
กินดูก่อนได้ค่ะ
โทรหาบอกเอ้ยโทรหาโอชิก่อน
ไอ้สีน้ำตาลคือปลา
สิบบาท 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 มาจากวังน้ำเขียว หวานหวานกรอบกรอบ ตาลกับไข่เต่า ขนมตาลกับขนมไข่เต่าจ้ากะเพรานะจ๊ะ ยำแซ่บแซ่บขายดีมากจะหมดแล้ว ผัดไทย ผัดไทยโบราณ ถนนคนเดินเด้อ ถนนคนเดินเด้อ โดนัททอดใหม่ๆเลยจ้ะ อืม ทอดกันตรงนี้เลย ไก่อบโอ่ง วันนี้กินสูงเนิน พรุ่งนี้ก็ไปกินตลาดนัดกุดจิกนะจ๊ะ อันนี้กำลังทอดเลยจ้า ทอดใหม่ๆสดๆ ตามมากินได้นะจ๊ะ ถนนคนเดินสูงเนินจ้ะ อืม ทอดกันใหม่ๆเลย ข้าวเกรียบปลา
นี่ได้จังหวะตอนแกย้อนนะ
ใช่ใช่ใช่โอ้ยกำลังแบบทอดขึ้นมาใหม่ๆเลย น่ากินมาก อืม ข้าวเกรียบปลาบ้านน้องคัท อันนี้เป็นโรตีกรอบจ้ะ น่ากินมาก อันนี้ไส้อะไรคะเนี่ย
ข้าวโพดจ้า
ไส้ข้าวโพด น่ากินมากๆทุกคน อืม
โอ้วันนี้ไปปล่อยให้เดินเลยเนาะ
นี่นะคะ วันนี้ร้านก็จะน้อยนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าฝนตกเพิ่งจะหยุดไปเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไข่หมึกทอดนะคะ ปลาเผาเจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้านี้อร่อยค่ะ น้ำจิ้มอร่อย ร้านนี้ไม่เคยขาดคนค่ะ ร้านนี้ไม่เคยขาดคนนะคะ ไก่ย่างเขาสวนกวางค่ะ ตัวใหญ่ๆ ร้อยสี่สิบบาท ตัวใหญ่มาก ย่างไม่ทันสักรอบนะคะทุก อืม วันนี้สามเตาเหมือนเดิม โดนัทค่ะ โดนัทห้าบาท โดนัทกุ้ง โดนัทเจ้านี้ก็อร่อยนะคะทุกคน นี่อร่อยมาก วันอาทิตย์ก็ไปซื้อได้ตามไปกินได้ตลาดนัดกุดจิก วันนี้มาขายถนนคนเดิน น่ากินมาก อร่อยมากค่ะ เขาบอก อืม ทอดกันใหม่ๆ ไส้ทอด
ของยี่สิบจัดเลือกได้จ้า
วันตลาดนัด วันอาทิตย์ก็เจอได้ที่กุดจิกเนาะ ตลาดนัดกุดจิก นี่นะคะ ขนม อันนี้แซนด์วิช แซนด์วิช แซนด์วิชไส้ทะลัก น่ากินมาก โรตีจ้า โรตีสายไหม โรตีสายไหม ไส้กรอกอีสาน กิมจู ยี่สิบบาท อันนี้ปลูกเองเนาะ หมูหัน จุ๊บ หมูหัน ปลาดุกย่าง ย่างหอมๆ ปลาเผาตัวใหญ่ๆเลย หอมมาก มีเผาแบบนี้ ไม่ไหม้แบบนี้อร่อยหอม
อร่อย
ตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยห้าสิบ
โอ้ ตัวใหญ่มากทุกคน
เยอะใหญ่ค่ะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแถมฟรีได้ค่ะ ดูน้ำจิ้มอร่อยมากพริกพริกปลูกเองพริกปลูกเองค่ะจะเป็นสีนี้ค่ะ
โอ้โห น้ำจิ้มถุงใหญ่มากทุกคน ซีฟู้ด
ซีฟู้ด
ปลาตัวใหญ่มากขอบอก อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมาก
อืม
ห่อหมกยี่สิบจ้า
เธอวันนี้
นี่ให้ร้อยสี่
ห่อหมกห่อหมก
แตกยี่สิบ
กล้วยร้อยสี่ตัวใหญ่เลย
กล้วยเบรกแตก
ห่อหมกเอาไว้พรุ่งนี้ได้ไหม
ได้ค่ะได้
หน่อไม้ หน่อไม้อะไร
ใส่ตู้เย็นไว้หน่อไม้ใส่หมูบด
หน่อไม้หมูบดเหรอ
ขอบคุณนะหนูไม่กล้าลงด้วยค่ะ
อื้อหือ ปลาดุกย่างได้สวยมาก
มาค่ะนี่ให้ร้อยสี่สิบค่ะ ตัวใหญ่เลยค่ะ สดสด
ย่างสวยขนาดนี้เขาก็ต้องจองแล้วแหละ ย่างได้ดีมากอ่ะ มันก็จะแฉะ
ไม่เท่าไหร่
โอ้ เค้กน่ากินมาก บานอกกี้ อ่า ไส้ ไส้กรอก หม่ำเจ้าเก่าเจ้าเดิม เจ้านี้อร่อยค่ะ
อะไรดีครับหม่ำเนื้อหม่ำหมูชัยภูมิเลยครับไส้กรอกหมูครับร้อนๆเลยครับ อร่อยเลยครับ
ทุเรียนก็มาจ้า เลย ถนนคนเดินมากันเด้อเพื่อนๆ
ร้านนี้บริจาคนะคะ ขายวันนี้ยอดขายทั้งหมดบริจาคให้
เอา เอา เอาด้วยค่ะ เอาด้วยค่ะช่วยอุดหนุน
ช่วยอุดหนุนหน่อย ใช่
ยอดขายบริจาคให้กับทหารนะคะ ปกติขายอยู่ไหนคะพี่
ขายที่สีคิ้วค่ะ
ขายสีคิ้วอ๋อ
ถนนคนเดินสีคิ้ว
อืม
วันนี้เป็นวันหยุดแต่ว่าขอสักหน่อยเถอะวันนี้
อืม นี่นะคะ หน้าตาแม่ค้าใจดี ปกติขายอยู่สีคิ้วนะคะ วันนี้ยอดขายทั้งหมดบริจาคให้กับทหาร ไดฟุกุ นะคะ ไดฟุกุ ขนมหวาน ขนม ฝรั่งสิบบาท สิบบาท หวานมาก ฝรั่ง ใช่ เมื่อวานซื้อไปหวานมาก ปลาทูมัน ปลาทูมัน ปลาทูมันทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมกิน จะเป็นข้าวแกงนะคะ บรรยากาศ ถนนคนเดิน
ว่าสามวันเลยเหรอ
ถนนคนเดินสูงเนิน วันนี้ก็มีนะคะทุกคน ชิ้นสูงเนินจ้า สูงเนิน ถนนคนเดินนะคะทุกคน มาได้นะคะ วันนี้เนาะ วันเสาร์เนาะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นะคะ เสาร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม หอยทอดน่ากินมากๆ ถนนคนเดินสูงเนินจ้า มาได้นะจ้าทุกคน น่ากิน น่ากินทุกอย่างเลย นี่ก๋วยเตี๋ยวหลอด น่ากินมาก
แวะก่อนนะจ๊ะ
อืม ถูกต้องไม่แวะไม่หมด
ไม่แวะไม่หมดแน่เลยจ้า
แม่ค้าเข้าใจพูด ถนนคนเดินสูงเนินจ้า มาเด้อ มาเด้อ ไส้กรอกทอดจ้า
แม่ไม่กินดิบ
ยำแหนมคลุก ลูกชิ้นปิ้งไม้ใหญ่ๆ สิบบาท สิบบาท ถ้าไม้แถมไม้หนึ่งจ้ะ ลูกชิ้นทำเอง เป็นขนมหวานนะคะ ร่องรอยของฝนเนาะ ฝนตกหยุดไปแล้วค่ะ